สวัสดีครับผมเกมเคียงดินที่ดินสวยนะครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับโครงการเคียงดิน 23 นะครับผม แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับผมตำบลวังไทรจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เราแบ่งทั้งหมด 8 แปลงนะครับที่เราแบ่งแต่ตอนนี้นะครับผมจองไปแล้ว 4 เหลือแค่ 4 แปลงเท่านั้นนะครับผมแล้วเพิ่งจองไปเมื่อวานมันมานะครับผมคือแปลงน้องเล็กของเราแปลง1ไร่และตอนนี้แปลง1ไร่เรา เหลือแค่1แปลงสุดท้ายนะครับผมและแปลงที่เหลืออยู่นะครับมีแปลงไหนบ้างเดี๋ยวผมพามาดูครับ แปลงแรกเลยก็คือแปลงที่2แปลงหมายเลข2นะครับผมขนาด2ไร่2งาน85ตารางวา แปลงนี้ยังว่างอยู่นะครับผมแล้วอีกแปลงก็คือแปลง1ไร่เพิ่งมีจองไปเมื่อวาน1แปลงวันนี้ และตอนนี้เหลืออีกแปลงสุดท้ายเท่านั้นแล้วแปลงอีกแปลงหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของเราเลยก็คือติดถนนถึง2ฝั่งเลยนะครับผมนี่คือแปลงด้านหน้าสุดแปลง2ไร่ ที่ยังเหลืออยู่เท่ากับตอนนี้เหลือแค่4แปลงเราโปรโมทมาได้แค่1เดือนเท่านั้นตอนนี้ลูกค้ากำลังทยอยกันเข้ามาดู เยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าใครมีโอกาสแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมแปลงเราถูกใจไม่ถูกใจค่อยว่ากันนะครับแล้วข้อดีของแปลงนี้ใช่ไหมครับคืออะไรหนึ่งคือเราให้สาธารณูปโภคที่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อมรั้วคาวบอยถนนคอนกรีตกว้าง8เมตรนะครับผมแล้วก็ระบบน้ำ ตอนนี้เราทำดำเนินการไว้ให้แล้วสามารถใช้ได้ทุกแปลงนะครับผมเดินท่อมาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับผมที่เราทำมาให้ลูกค้าคืออะไรรู้ไหมครับไฟฟ้านะครับผมระบบไฟฟ้า3เฟสถ้าลูกค้าเห็นนะครับนี่เราดำเนินการขึ้นเสาไฟไว้ให้หมดแล้วนะครับสามารถดึงเข้าไปในแปลงของลูกค้าได้ทุกแปลงเลยครับผมเราเดิน มาให้จนถึงแปลงในสุดเลยนะครับ สองนั่นก็คือระบบน้ำ บาดาลเราทำระบบน้ำบาดาลเป็นบาดาลระบบโซลาร์เซลล์นะเราเดินท่อไว้ให้ทุกแปลงเลยนะครับผมสามารถเปิดใช้งานได้แล้ว3นั่นก็คือถนนคอนกรีต กว้าง8เมตรคือแน่นหนามากก่อนที่จะลงคอนกรีตเนี่ยเราได้ทำการ ถมที่ดินตรงถนนเนี่ยครับให้อัดแน่นมากๆเลยแล้วเสร็จแล้วเราก็มาลงคอนกรีตที่หลังนะครับผมมันจะทำให้คอนกรีตเนี่ยทนมากๆแล้ว เราจะมอบให้เป็นสาธารณะให้ลูกค้าทุกแปลงเนี่ยได้ใช้งานอย่างสบายใจแน่นอนแล้วตรงนี้นะครับผมมันเป็นที่เนินหลังเต่านะครับผมก็คือที่เนี่ยเราเหมือนอยู่บนภูเขาแล้วก็ slope ลงไป ตรงนี้น้ำจะไม่มีขังแน่นอนนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ400 เมตรโดยประมาณเลยนะครับผมถือว่าสูงมากๆเลยนะครับรู้ไหมครับกรุงเทพสูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่รู้ไหมครับ 1.5 เมตรเท่านั้นแล้วตรงนี้สูง400 เมตรไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วม ยังไงก็ไม่มีทางถึงตรงนี้แน่นอนแล้วเอกสารสิทธิ์ของแปลงเรานะครับผมก็คือโฉนดครุฑแดงแบ่งแยกแล้วทุกแปลงพร้อมโอนเลยนะครับผมแล้วทางโครงการของเรานะครับผม ออกค่าโอนและค่าภาษีให้ลูกค้าทุกคนนะครับที่มาซื้อในโครงการของเราคือฟรีค่าดำเนินการทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงสาธารณูปโภคที่เราทำไว้ให้เนี่ย ลูกค้าไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มเติมเลยครับคือเราทำแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับผมแล้วบางคนถามว่าเรื่องแล้วมีห้างสรรพสินค้าไหมมีเซเว่นไหม มีจุดส่งของหรือเปล่าจะบอกให้ว่าตรงนี้มีครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น CJ Mall 7-Eleven แล้วก็ Visco นะครับผมอยู่ด้านหน้าแปลงเราเลยไปไม่เกินประมาณ 3 กิโลเศษเท่านั้นเองออกไปหน้าถนนก็จะเจอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนส่ง Express ก็เหมือนกันนะครับ Express มีให้ขนส่งสินค้าได้ทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะขายของออนไลน์ก็สามารถไปส่งด้านนู้นได้เลย ซึ่งห่างจากแปลงเราไม่มากเลยนะครับผมแล้วถ้าใครกำลังหาพิกัดของที่ดินเคียงดิน 23 นี่นะครับผมสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็คือสามารถเข้า Google Map ค้นหาได้เลย โครงการเคียงดิน 23 เขาใหญ่ ขึ้นแน่นอนเลยนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากแปลงเคียงดิน 23 ของเราไว้ด้วยนะครับผมรีบมารีบจับจองกันได้เลยนะครับเพราะแนะนำให้เข้ามาดูเข้ามา รับชมบรรยากาศว่าลมเย็นสบายไหมหรืออะไรอย่างนี้เข้ามาชมบรรยากาศได้เลยนะครับผมแล้วตอนนี้เหลือแค่ 4 แปลงสุดท้ายนะทุกคนเข้ามา ฝากด้วยนะครับผม เคียงดิน 23 ครับ